สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว suttisa srinuanchan นักศึกษาชั้นปีที่สอง คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาขาวิชาเคมีอุตสาหกรรมนะคะ วันนี้นะคะ จะมานำเสนอ พระราชบัญญัติโรงงาน สองห้าสามห้า นะคะ ฉบับที่สอง ดิฉันได้เลือกตัวอย่าง หมวดที่หนึ่งนะคะ คือการประกอบกิจการโรงงานมาค่ะ ก็คือ หมวดที่หนึ่งกำหนดไว้ว่ามาตราที่เจ็ด กำหนดให้รัฐมนตรีมีอำนาจออกกฎกระทรวงกำหนดให้โรงงานตามประเภท ชนิดหรือขนาดใดเป็นโรงงานจำพวกที่หนึ่ง โรงงานจำพวกที่สอง และโรงงานจำพวกที่สาม แล้วแต่กรณีโดยคำนึงถึงความจำเป็นในการควบคุมดูแล การป้องกันเหตุเดือดร้อนรำคาญ การป้องกันความเสียหาย และการป้องกันอันตรายตามระดับความรุนแรงของผลกระทบที่จะมีต่อประชาชนหรือสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยแบ่งออกเป็น โรงงานจำพวกที่หนึ่งค่ะ ได้แก่โรงงานประเภท ชนิด และขนาดที่สามารถประกอบกิจการโรงงานได้ทันทีตามความประสงค์ของผู้ประกอบกิจการโรงงาน โรงงานจำพวกที่สอง ได้แก่โรงงานประเภท ชนิด และขนาดที่เมื่อจะประกอบกิจการโรงงานต้องแจ้งให้ผู้ อนุญาตทราบก่อนนะคะ และโรงงานจำพวกที่สาม ได้แก่โรงงานประเภท ชนิด และขนาดที่ จะการตั้งโรงงานนะคะ จะต้องได้รับใบอนุญาตก่อนจึงจะดำเนินการได้ เมื่อมีประกาศของรัฐมนตรีตามมาตราที่สามสิบสองนะคะ เลยกำหนดให้โรงงานจำพวกที่หนึ่งที่กำหนดประกาศดังกล่าวนะคะ เป็นโรงงานจำพวกที่สามด้วยค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นข้อห้ามนะคะของการตั้งโรงงานนะคะ ของแต่ละจำพวกค่ะ คือข้อที่หนึ่งนะคะ ห้ามตั้งโรงงานจำพวกที่หนึ่งและโรงงานจำพวกที่สองในบริเวณบ้านจัดสรรเพื่อการพักอาศัย บ้านแถวเพื่อการพักอาศัยภายในระยะ ห้าสิบ เมตร จากเขตติดต่อสาธารณะ ได้แก่โรงเรียนหรือสถาบันการศึกษา วัดหรือศาสนสถาน โรงพยาบาล โบราณสถาน สถานที่ทำการของหน่วยงานรัฐนะคะ แหล่งอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ข้อห้ามที่สองนะคะ ก็คือห้ามตั้งโรงงานจำพวกที่สามนะคะ ในบริเวณบ้านจัดสรรเพื่อการพักอาศัย อาคารพักอาศัย และบ้านแถวเพื่อการพักอาศัยภายในระยะ หนึ่งร้อย เมตรนะคะ จากเขตติดต่อสาธารณะ ได้แก่โรงเรียนหรือสถาบันการศึกษา วัดหรือศาสนสถาน โรงพยาบาล โบราณสถาน สถานที่ทำการของหน่วยงานรัฐนะคะ และแหล่งอนุอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นตัวอย่างสิ่งแวดล้อมด้านอากาศนะคะ จากประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ เรื่องกำหนดค่าระดับเสียงการรบกวนและระดับเสียงที่เกิดจากการประกอบกิจการโรงงานพศสองห้าสี่แปดนะคะกำหนดไว้ว่าค่าระดับการรบกวนที่เกิดจากการประกอบกิจการโรงงานนะคะ ไม่เกิน สิบ เดซิเบลค่ะ ค่าระดับเสียงเฉลี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่เกิดจากการประกอบกิจการโรงงานนะคะ ไม่เกิน เจ็ดสิบ เดซิเบล และค่าระดับเสียงสูงสุดที่เกิดจากการประกอบกิจการโรงงานไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบห้า เดซิเบลค่ะ ต่อไปเป็นสิ่งแวดล้อมด้านน้ำนะคะ จากประกาศกระทรวงอุตสาหกรรมเรื่องกำหนดมาตรฐานควบคุมการระบายน้ำทิ้งจากโรงงานพศสองห้าหกศูนย์นะคะ กำหนดไว้ว่า มาตรฐานน้ำทิ้งนะคะ ต้องมีคุณภาพคือความเป็นกรดและเป็นด่าง พี เอช ต้องไม่เกิน ห้าจุดห้า ถึง เก้าจุดศูนย์ นะคะ อุณหภูมิไม่เกิน สี่สิบ องศาเซลเซียสนะคะ และสีไม่เกิน สามร้อย เอ ดี เอ็ม ไอ นะคะ และของแข็งละลายน้ำทั้งหมดนะคะ แบ่งออกเป็นกรณีระบายลงแหล่งน้ำนะคะ ต้องไม่เกิน สามพัน มิลลิกรัมต่อลิตร กรณีระบายลงแหล่งน้ำที่มีค่าของแข็งละลายน้ำทั้งหมด เกินกว่า สามพัน มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ ค่าของแข็งละลายน้ำทั้งหมดในน้ำทิ้งที่จะระบายต้องมีค่าเกินกว่าค่าของของแข็งละลายน้ำทั้งหมดที่อยู่ในแหล่งน้ำนั้นนะคะ ต้องไม่เกิน ห้าพัน มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ และ ของแข็งแขวนลอยทั้งหมดนะคะ ไม่เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ บี โอ ดี หรือว่า Biochemical Oxygen Damage นะคะ ไม่เกิน ยี่สิบ มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ แล้วก็ ซี โอ ดี หรือว่า Chemical Oxygen Damage ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ซัลไฟด์นะคะ ไม่เกิน หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตร ไซยาไนด์ไม่เกิน ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัมต่อลิตร น้ำมันและไขมันนะคะ ไม่เกิน ห้า มิลลิกรัมต่อลิตร ฟอร์มาลดีไฮด์ไม่เกิน หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตร สารประกอบฟีนอลนะคะ ไม่เกิน หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตร คลอรีนอิสระไม่เกิน หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตร สารฆ่าศัตรูพืชและสัตว์นะคะ ต้องตรวจไม่พบนะคะ แล้วก็ พี เค เอ็น นะคะ ไม่เกิน หนึ่งร้อย มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นโลหะ เป็นโลหะหนักนะคะ ประกอบไปด้วยสังกะสีไม่เกิน ห้า มิลลิกรัมต่อลิตร โครเมียมเฮกซาวาเลนนะคะ ไม่เกิน ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัมต่อลิตร โครเมียมไตรวาเลนไม่เกิน ศูนย์จุดเจ็ดห้า มิลลิกรัมต่อลิตร สารหนูนะคะ ไม่เกิน ศูนย์จุดสองห้า มิลลิกรัมต่อลิตร ปรอทไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า มิลลิกรัมต่อลิตร ทองแดงไม่เกิน สอง มิลลิกรัมต่อลิตร แคดเมียมไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลลิกรัมต่อลิตร และแบเรียมไม่เกิน หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตร ซีลีเนียมไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์สอง มิลลิกรัมต่อลิตร ตะกั่วไม่เกิน ศูนย์จุดสอง มิลลิกรัมต่อลิตร นิกเกิลไม่เกิน หนึ่ง มิลลิกรัมต่อลิตร และแมงกานีสนะคะ ไม่เกิน ห้า มิลลิกรัมต่อลิตรค่ะ ต่อไปเป็นพระราชบัญญัติความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานพศสองห้าห้าสี่นะคะ ดิฉันเลือกตัวอย่างหมวดที่สองมาคือการบริหารการจัดการและการดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานนะคะ ประกอบไปด้วยมาตราที่แปดค่ะ คือให้นายจ้างบริหารจัดการและดำเนินการด้านความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงาน ให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนดในกฎกระทรวง การกำหนดมาตรฐานตามวรรคที่หนึ่งนะคะ ให้นายจ้างทำเอกสารหรือรายงานใดโดยมีการตรวจสอบหรือรับรองโดยบุคคลหรือนิติบุคคลที่กำหนดในกฎกระทรวง ให้ลูกจ้างมีหน้าที่ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ด้านความปลอดภัยอาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานตามมาตรฐานที่กำหนดในวรรคที่หนึ่งค่ะ ต่อไปเป็นมาตราที่เก้านะคะกำหนดไว้ว่าบุคคลใดประสงค์จะให้บริการในการตรวจวัดตรวจสอบทดสอบรับรองอาชีวะอนามัยและสภาพแวดล้อมในการทำงานตามมาตรฐานที่กำหนดในกฎกระทรวงนะคะ ที่ออกมาตามมาตราที่แปดจะต้องขึ้นทะเบียนต่อสำนักความปลอดภัย แรงงานสวัสดิการและกรมคุ้มครองแรงงานนะคะ คุณสมบัติของผู้ขอขึ้นทะเบียนนะคะ การขึ้นทะเบียน การออกใบแทนการขึ้นทะเบียน การเพิกถอนทะเบียน การกำหนดค่าบริการ และวิธีการให้บริการตามวรรคที่หนึ่งนะคะ ให้เป็นไปตามหลักเกณฑ์ วิธีการและเงื่อนไขตามกำหนดในกฎกระทรวงค่ะ และมาตราที่สิบนะคะ กำหนดไว้ว่าในกรณีที่สำนักความปลอดภัยแรงงาน กรมสวัสดิการ และคุ้มครองแรงงาน ไม่รับขึ้นทะเบียนหรือเพิกถอนทะเบียนตามมาตราที่เก้าผู้ขอขึ้นทะเบียนหรือผู้เพิกถอนทะเบียนนะคะ มีสิทธิอุทธรณ์เป็นหนังสือหรืออธิบดีภายใน สามสิบ วัน นับตั้งแต่ วันที่ได้รับแจ้งการไม่รับขึ้นทะเบียนหรือเพิกถอนทะเบียน คำวินิจฉัยของอธิบดีเป็นที่สุดนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ